ไม่มีอะไรไอ้ รุ่นพี่ของเพื่อนกูมันก็นั่งกินเหล้าอย่างงี้แล้วแม่ง <coughs> มันพวกอย่างงี้อยู่แล้วแบบปากดี นี่เรื่องจริงอะเนี่ยมึงอย่ามาล้อเล่นไอ้เหี้ย
เออเรื่องจริงเออ
ก็ผีจริงๆด้วยนะ
เอาเล่าดิ
เสร็จปุ๊บนั่งกินเหล้ากันแล้วมันก็เออท้ากับเพื่อนกันว่าเออไอ้บ้านหลังเนี้ยแบบ เจ้าของบ้านอะผูกคอตายเพราะลูกแบบไม่มาหาอะไรเงี้ยกลัวเป็นภาระลูก ก็ผูกคอตายในบ้านแล้วบ้านก็ร้าง เสร็จปุ๊บ เสร็จปุ๊บ ไอ้เหี้ยเฮ้ยทักเพื่อนลืมเลย
ลืมเลยลืมบทนะ
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
อ่าเป็นบ้านร้างผูกคอตายแล้วก็
เออบ้านร้างอะผูกคอตายเสร็จปุ๊บไอ้เหี้ยรุ่นพี่รุ่นพี่เพื่อนกู กินเหล้าเมา กินจากลองของ ก็ไปบ้านนี้ พอไปถึงปุ๊บ ถึงปุ๊บหน้าประตูเอ้ยไม่ใช่หน้าประตูก็ก็ไอ้นี่ก่อนเลยแบบวังเวงวังเวงหน่อย เมาไงถือยังถือเหล้าไปกินด้วยนะถือเหล้าไปกินที่บ้านเลยนะ
อืม ปั๊บ
ถือเหล้าเสร็จปุ๊บ แม่งก็ไม่เจออะไร
ไม่เจออะไร
เออแม่งไม่ลงไม่มีไม่เจออะไร เจออะไรเสร็จแม่งก็ตะโกนท้าละ
ว่า
เกิดมาผมยังไม่เคยเจอผีเลย
อ่า
วันนี้ผมเจอเป็นบุญตาสักทีหนึ่ง
ตอนนั้นแหละ
ออกมาออกออกมาหน่อยเถอะออกมาหน่อย แบบตะโกนด่าแบบตะโกนอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ
อ่าอ่า
แล้วแม่งก็ยังไม่ออกมา
เออไม่เจอไม่เจอยัง
เสร็จปุ๊บ ไม่ออกมาเสร็จปุ๊บ อะไรวะเหี้ย
เอาเอาใครแบกใครแบกก็
ไม่ออกมาเสร็จปุ๊บ ไม่ออกมาเสร็จปุ๊บ ไม่รู้จะทำไง
ไม่ทำไงจะได้เจอผีเหรอ
อยากอยากเจอจริงๆอะไปเยี่ยวไปเยี่ยวรถหน้าประตูบ้านเขา เยี่ยวรถหน้าประตูบ้านเขา
ออกมาเลยทีนี้ออกมาเลย
ยังรู้แล้วไอ้สารมึง
ยังไม่รู้ยังไม่รู้
มึงรู้ไอ้เหี้ยมึงเคยได้ยินอะไรใช่ไหมล่ะ
ยังไม่รู้ยังไม่รู้ ไม่เคยไม่เคยอ่ะ
มึงเคยได้ยินหรือเปล่า
ไม่เคยไม่เคย
จริงป่ะ เยี่ยวเสร็จปุ๊บแม่งเงยหน้าขึ้นมามีลุงคนหนึ่งยืนชี้หน้า
อ่า ไอ้
ไอ้ซัดจะลองของก่อนไปบ้านข้างๆนู่น
นี่บ้านกูนะผ่านไปหลังนึง
เออกูมึงเคยได้ยินแล้วไอ้เหี้ยบางมึงไม่บอกกูให้กูเล่นไหนเหี้ยใช่ไหม
กล้าสั่นอ๋อนี่ผิดบ้านไปเยี่ยวหน้าบ้านเขาด้วยเหม็นได้หาลูกออกมาด่า ไปตายต้า ดีถึงไหนฮาถึงนั่น